ฟุตบอลนะครับ เมื่อคืนหลายท่านก็ทุกท่านก็ได้ชมนะครับผิดหวังไปตามๆกันนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะฮะกับ นะฮะ ทีมเกาหลีเหนือเนาะแพ้เกาหลีเหนือไป1-0นะฮะ ไทยก็ได้โอกาสหลายครั้งนะครับโอกาสดีๆในการเตะลูกโทษก็ยังไม่เข้าอีกหลายครั้งที่ชุดก็ยังไม่มีความแม่นเท่าไหร่นะ ไม่ได้พลาดไปนะครับแพ้นะ วันนี้ก็มาดูการเตะลูกโทษก็แล้วกันครับผมนะฮะเตะเป็นทีมไม่ได้สนามไม่กว้างพอเป็นการสาธิตการเตะลูกโทษครับผมเชือกแรกที่เตะไปเมื่อกี้ก็คุณจันทิพย์ผู้รักษาประตูนะครับน้องมิ้นตอนนี้น้องมิ้นเปลี่ยนน้องมิ้นอยากจะเตะเมื่อกี้โดนครับผม โดนพี่จันทิพย์ใส่เต็มๆนะครับโดนคนผู้งวงนะ อ่ะมิ้นมาดู ถึงจะเตะเข้าหรือเปล่า น้องมิ้นอายุ7 ขวบครับผม มิ้นพร้อมมาชิปสกิดลูกนี้ไป มาออกข้างไป ไม่ตรงกรอบประตู ต่อไปครับผมน้องน้ำเพชร เด็กอายุ9 ขวบ9 ปี ขวานก็เป็นสุภาพสตรีนะ บางทีก็สุภาพช้างได้นะฮะโอเคครับผมโอ้ยสุภาพสตรีก็อ่อนช้อยอีดีทึกเลยครับเอาท่า เข้าทางพอดีสิครับแบบนี้ ส่งให้งามแบบนี้แล้วเนาะ ยังไม่เข้าอีกครับผม สามเชือกผ่านพ้นไปยังมีเชือกไหนชุดเข้าแล้วต่อไปเชือกที่4น้องน้ำทิพย์ นะครับหลายท่านยังงงว่าทำไมช้างที่นี่เขาเรียกเป็นเชือกเป็นเชือกทำไมไม่เรียกเป็นตัวเพราะเป็นช้างบ้านครับผมก็เรียกเป็นเชือกนะครับถ้าเป็นช้างที่อยู่ในป่าช้างป่าก็เรียกเป็นตัวมาเลยครับน้องน้ำทิพย์สับเท้าหลอกสกิดลูกเลียนไปผู้รักษาประตูครับยืนอยู่ซื่อๆครับพี่น้อง ผู้รักษาประตูยืนอยู่เฉยๆครับได้แต่มองลูกฟุตบอลแล้วก็เข้าไปต่อหน้าต่อตาเรียบร้อย1 ประตูเลยครับ เชือกต่อไป
จังหวัด
บรรยากาศร้อนๆแบบนี้ต้องไปเที่ยวทางเหนือเนาะ ดูน้ำตกนะฮะ ต่อไปครับน้องอรไทย
เคยใจ ไทย เราเป็นสาว
น้องอรไทยอายุแค่2 ขวบจะมีความสามารถในการเตะลูกบอลได้หรือเปล่าได้เหมือนกันครับคุณผู้ชมไหลไปเรียบร้อยครับผมโอ้โหเท้าหน้าไม่เตะนะครับแต่เตะเท้าหลังเป็นการเตะควายนั่นเองเรียบร้อย
ของประเทศ
เป็นจังไหนครับจันทิพย์เนาะตัดไปจนได้
ป่าเวียงเจียง
ความน่ารักวันนี้ก็แบบมินิโชว์กันแล้วกันนะครับสำหรับการเตะฟุตบอลนะครับไม่เต็มสเต็ปเลยฮะ ต่อไปครับ ต่อเลยกันแล้วกันมาดูโชว์สุดท้ายกันแล้วกัน